สวัสดีครับ มาให้อาหารปลากับน้องแพรว่าไหนน้องแพรว่าเอามายืนหน่อยดิเอามายืนโชว์หน่อย นี่ไง อ้าว ให้อาหารปลาครับ
เฮ้ย
ปลา
พ่อหนูกลัวน้ำมันกระเด็นใส่มากเลย เหมือนปลามันจะเยอะเกิน พ่อจ๋า
นี่วันที่ 12ครับผมวันนี้วันที่12มาให้อาหารปลาครับผม
พี่ปลา
บึ้ม อ้าวโยนไปอีกโยนไปอีก
พ่อจ๋าถ้าเกิดว่าพ่อเปียกขึ้นมาล่ะ เป็นไง เอาแผ่นใหญ่เลยคราวนี้
จึงดึง
พ่อจ๋าพ่อตกใจแทบตาย พ่อจ๋า
จ้า
ปลาแย่งกินไง ถ้าหนูโยนแผ่นใหญ่มา
ปึ๊บ
ปลายังจะแย่ง
เอาแผ่นใหญ่ให้ไป เจอแผ่นใหญ่ให้ไป นี่
พ่อหนูกลัวเปียกมากเลย พ่อจ๋านี่ปลามีปลาหลายอันเลย พ่อจ๋า พ่อจ๋าพี่ปลารอรับเลย
พี่ปลารอรับ
เวลาหนูโยนนะพี่ปลามารอเต็มเลย ตอนนี้กัดกันเต็มเลย ไว้ Oh my god! Oh my god! ว่าปลาเยอะมาก พ่อจ๋ามีปลาหลายอันเลย
ไหนวะ
พ่อจ๋า เมื่อหนูเตรียมโยนนะพี่ปลารอเต็ม
เอาโยนเลย นี่
หนูจะโยนไปหมดเลย คอยดู
เอ้าถุงลงน้ำเนี่ย
ตลก บอกว่าปลาจะไม่กินนะ ตลกไหมพ่อ
ปลาลง
พ่อถุงต่อไป เพราะว่าถุงต่อไปนะพ่อ นี่ถุงต่อไปอีกพ่อ ถุงต่อไปอีก
คลองธรรมชาตินะครับน้ำขึ้นครับผมนี่น้ำขึ้นหลายแล้วนี่ นี่นะครับน้ำขึ้นหลายนะครับเนาะ น้ำขึ้นหลายแล้ว
โอ้ my god.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อครับช่องไทบ้าน1992 Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม